สวัสดีค่ะ พบกับ Nunoi Chanel อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปงานลอยกระทงของมขนะคะ ที่บึงสีฐานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะคะ มาแล้วนะคะทุกคนถึงแล้วนะคะ หน้างาน ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็นนะคะ ทุกคนคนเริ่มเยอะแล้วนะคะ อันนี้เขาจะแสดงลานดนตรีนะคะ
เขาประกวดมั้ง
ประกวดใช่ไหม อันนี้พิธีเปิดนะคะ เป็นพิธีเปิดงานลอยกระทงอย่างเป็นทางการนะคะ สวยมากเลยนะคะทุกคน ตะการตาไปหมดเลย
เฟสติวัลในวันนี้นะคะซึ่งงานสีฐานเฟสติวัลของเรา
ตะการตาไปหมดเลยค่ะทุกคน สวยงามมาก เริ่มมืดแล้วนะคะทุกคน ห้าโมงกว่าแล้ว สวยจังเลย สวยจังเลยพ่อ อันนั้นมีไฟปิ๊บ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 
เออ
สวยมากเลย
เขาจุดเขาจุดไฟแล้วนะ
แต่การ การตาไปหมดเลยใช่
เขาจุด
เออ
ในงานสีฐานเฟสติวัลบุญสมมาบูชานาคสีฐาน
ในใต้ฟ้า
เปิดงานกิจกรรม เค เค ยู Carnival สองพันยี่สิบสอง งานสีฐานเฟสติวัล บุญสมมาบูชานาค ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราจะเข้าสู่พิธีเปิด เค เค ยู Carnival สองพันยี่สิบสอง อย่างเป็นทางการ นับถอยหลังพร้อมกันค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงคุณตะบอล
ดีใจมากแก
เออ
ฉันดีใจมาก ฉันได้กลับมาเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้ว ขอเสียงดังๆกับสีฐานเฟสหน่อยค่ะเรียกว่าเป็นการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่จริงๆครั้งยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ค่ะกับงานที่มีชื่อว่า
ครั้งยิ่งใหญ่มาก ค่ะ
เคเคยู Carnival สองพันยี่สิบสอง
เค เคยู Carnival สองพัน
ให้กับการแสดงของเราด้วยค่ะ ในวันนี้นะคะชุดการแสดงแฟนคลาสสิกนาคานะคะได้นำเสนอนะคะเรื่องราวระหว่างพญานาคสองตนที่ได้เคลื่อนตัวผ่านพื้นแผ่นดินใหญ่ไปสู่การกำเนิดโลกแม่น้ำธรรมชาติสรรพสิ่งที่อยู่รายรอบถือกำเนิดขึ้นอย่างมีชีวิตชีวาและน่าอัศจรรย์ใจกับคุณแบรี่ โอ้โหนำด้วยโรงเรียนอะไรคะที่ชนะไปเมื่อวาน
โรงเรียนอุทัย
อุทัย
เออ โอ้โห น้องๆ สวยสดงดงามจริงๆคุณตมรคะ
โอ้ ใช่คุณค่ะคุณแบรี่ค่ะ
นั่นพญานาคมาแล้ว
มาแล้วค่ะพญานาคของเรานะคะน้อง
พญานาคโอ้ไม่ เออแฟนคลาสสิกนาคาก็ต้องมีพญานาค
ค่ะนำโดยนะคะโรงเรียนนะครับ
อย่างยิ่งใหญ่
โอ้โหเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ตระการตาเลยทีเดียว
ยิ่งใหญ่และสวยงาม
นำ
โอ้โห
ตามครับท่านนี้นะคะเห็นพญานาคสองตนด้วยกัน
สองตน
โดยพญานาคสองตนนี้นะคะรายล้อมกันนะคะทำให้เกิดแผ่นแผ่นแผ่นดินชีวิตธรรมชาติสรรพสิ่งของโลกเรานะคะทำให้เกิดเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมาคุณแบรี่
เออ เออ
โอ้โหทุกอย่างมี story มีเรื่องราวจริงๆแม้กระทั่งปลาปลาค่ะเราจะเห็นได้ว่านะคะเรามีนาคสองตนนะคะเพราะว่านาคนะคะนาคนะคะเป็นสัตว์ในนิทาน
ปรำปรา
ปรัมปราเป็นคนครึ่งคนและครึ่งสัตว์ที่มากๆขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังทุกท่านนะคะชิดขวาและชิดซ้ายให้ด้วยนะคะเพราะว่านักแสดงของเรายิ่งใหญ่ตระการตามากเลย
โป๊ะ เออ
ขอพื้นที่ขอพื้นที่สักหน่อยขอพื้นที่สักนิดหน่อยจะได้ไหม
เออ อ่า
มามามา
เย้
นำทีมโดยคณะการแสดงจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ค่ะ ค่ะ
สาขาการแสดง
ค่ะ
คณะศิลปกรรมศาสตร์ ทุกท่านจะสังเกตได้ว่า พญานาคสองตนนี้ได้เลื้อยรอบพันรอบรอบกัน และได้ค่อยๆเลื้อยต่อกัน เริ่มขอเสียงปรบมือดังๆให้กับมิส เค เค ยู Angel ด้วยค่ะ
ชอบใครเชียร์ใครส่งเสียงกรี๊ดได้ค่ะคุณสมรค่ะ
ใช่แล้วครับคุณแบรี่เรียกได้ว่า
เออ
ของพวกเรานะคะรังสรรค์ เค เค ยู
แองเจิลหมายเลขหนึ่งมาในชุด ปลาทูปลาแห่งแม่น้ำ
เออ ป้า
หมายเลขสองหมายเลขสองคุณผู้ชมค่ะ
มาแล้วแดงสีเขียวพร้อมผมจอยของเขา
ค่ะ ครับผมมวย
ทำให้เห็นได้ว่าธรรมชาติรังสรรค์สิ่งนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ผมที่ยาวขนาด
ขอเสียงปรบมือดังกับเบอร์สามด้วยค่ะ หมายเลขสี่ของเราคุณสมรค่ะ โมเดลไลฟ์โมเดล หมายเลขห้าของเราโมเดลไลฟ์โมเดลมาแล้ว
ของถนนด้วยเพื่อพวกเราจะทำการแสดงต่อไปค่ะคุณแบรี่
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับแม่นางเสือดาวถูกต้อง
การแสดงโชว์ของคุณแบรี่
อ่าเป็นการแสดงโชว์ของ ประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งรอบนะคุณผู้ชมค่ะท่านใดที่มีสาขาบริ
ทุกท่านนะคะจะเตรียมความพร้อม
ถัดไปนะคะมาในชุดชมพูและก็ม่วงนะคะเป็นชุดคริสต์มาสนะคะที่บอกว่าสวยงามมากค่ะคุณป้านางคนต่อไปนี่ค่ะคุณสมรค่ะ อ่าชุดนกยูงกับคุณสมรค่ะ โอ้ my god
ค่ะคุณแบรี่ พวกเราด้วยนะคะพวกเรานะคะขอความร่วมมือนิดนึงด้วยนะคะหากท่านใดนะคะเห็นนะคะสินค้าของพวกเรานะคะ ขออนุญาตนะคะชูแบบขึ้นมานิดนึงนะคะคุณลูกค้าค่ะ โอ้โหโอ้โห เค เค ยู Angel คนนี้คนนี้คนนี้มาในชุดไฟกระพริบไฟกระพริบยังไงคุณแบรี่
อ่า ถูกต้องนางผีเสื้อผีเสื้อราตรี
ผีเสื้อราตรี
สวยงามคุณตะวันค่ะ คนต่อไปค่ะคุณตะวันโอ้โห ค่ะ
โอ้โหเขามาพร้อมพวกเรานั่นเองค่ะ
ไม่ใช่พี่หลักว่าพอพี่หลักว่านะคะไม่ใช่พี่หลักว่าแมนนะคะ มาในทีมซื้อธุรกิจและการบัญชีมาในชื่อขบวนพลาจ๋าสีกาขอสั่งค่ะ
ธุรกิจและการบัญชี และเพื่อบวชต่อไป จึงขอให้มีชื่อเรียกว่านาคนั่นเองทุกท่านจะสังเกตได้ว่าบนโบสถ์หน้าโบสถ์หรือหน้าวิหาร
ขบวนที่หนึ่งจบไปขบวนที่สองเข้ามายินดีต้อนรับนาคตัวแม่จากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
ขอเสียงปรบมือดังๆกับมนุษย์ศาสตร์และสังคมศาสตร์ด้วยค่ะ
เออ ผู้ถือป้ายมาในชุดสีฟ้าสวยงามคุณสมร
ทรงผมแสกกลางคนถือป้ายมาด้วยแม่
ก็แม่
ตัวแม่
เออ
บอกได้เลยว่าการแสดงในชุดนี้ ฉันเห็นแม่ทันแล้วแม่อะมนุษย์ของเราบอกได้เลยว่าคนนี้ไม่เคยผิดหวัง
ไม่เคยผิดหวัง
คนนี้ไม่เคยผิดหวังกับไอจีอินสตาแกรมทวิตเตอร์
ค่ะมาในชื่อขบวนนาคินีสีฐานเฟ เป็นผู้ที่บันดาลน้ำฝนควบคุมอุดมสมบูรณ์แก่โลกมนุษย์ผู้คนจึงกราบไหว้เคารพอยู่เป็นประจำต่อมานางแอนไทย
การนะครับคุณแบรี่นะครับโดยนะครับ ในชื่อของที่มีชื่อว่าไอ
ผู้ถือป้ายของเราคุณตะบอลถามเป็นยังไงบ้าง
หล่อเหลาเลยทีเดียวเรียกได้ว่าผู้ถือป้ายของเรามีชื่อเสียงโด่ง
รอแล้ว
ให้ลูกอยู่ดีกินดีมากบุญบารมีด้วยมนต์นาคา ข้าแต่องค์นาคียาสีปทุมมาปราณีด้วยนา วิสุทธิเทวาปูชนีวันทานาคานาคีประสาทพรเด่นดังดาราสตาบนฟ้าทุกยอราตรีบูชานาคานาคีปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมา
เรียกได้ว่าแนวคิดของขบวนนี้ เค เค ยู Carnival สีฐานเฟสบุญสมมาบูชานาคมหาวิทยาลัยขอนแก่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ได้นำเอาวัฒนธรรม
พวกเราเลยค่ะ โอ้โหผู้ถือป้ายสี่ท่านด้วยกันคุณตะบอลขาสวยหล่อกันเลยทีเดียวคุณตะบอลเนาะ
ที่ฝั่งซ้ายมาขวาพวกเราด้วยเพราะว่าการแสดงต่อไปทุกท่านนะคะจะได้รับสำหรับเต็มอิ่มหนำสำราญเลยค่ะคุณแม่
เออเรื่องราวในขบวนคงคาวิราผูตมะคงคาหรือพระแม่คงคาเทวีแห่งสายน้ำผู้ซึ่งเป็นเทพปกปักรักษาสายน้ำอันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาฮินดูพระวรกายอ่อนใสไอ้เกินแก่
โอ้ my god มาก
คนกระทงก็ใช่ย่อย
ใหญ่ๆเรียกได้ว่าสหวิทยาการครับแต่มาแต่ตัวเป้งๆในบางๆเท่านั้น
เออ โอ้โหคุณตะวันเอ้ยขบวนด้านหลังอะแม่เออ โอ้โหรถขบวนของเราคุณตะวันขาดตำนาน
ค่ะ ก็เห็นบรรยากาศแล้วนะคะ งานลอยกระทงของมขปีนี้นะคะ อ่า สวยงามอลังการไปหมดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย